อ้าวเมด
มาดิวะ
เมดทำร้าย
สวัสดีครับ
เล่นด้วย
สวัสดีครับโอ้ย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 อ้าวโง่ว่ะแล้วไม่อ่ะเปรี้ยวเหรอมันเปรี้ยวว่ะคุณอุ้ยรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรเทลไอเทลโดนกูแน่เทล
นี่วะ เออ 10ตัว โอ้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 
ไอเทลเทลมึงเหรอเทลเทลเทลเหรอออกออกออก เทลเหรอเทลเหรอเทลเหรอไอ้สัสเทลเหรอไอ้สัส slow แล้ว ulti ก็ได้มาบเรียบร้อยเทล
เรียบร้อย พูด ไว้
เทลเทลเหรอเทลเหรอ2626ยังไม่ครบโหลยังไม่ครบเหรอเฮ้ยอยู่นู่นเอ
เออ เดี๋ยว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 มี flicker มี flicker ผม
งเทลผมมาผมตามคุณด้วยคุณด้วยเทลเทลเทลดิเทลดิ
มี flicker ได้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 รวบรวบหมดรวบหมด
เออถึงแล้วถึงแล้วใจหน่อยใจหน่อยใจหน่อยเทลใจหน่อยเทลเทลเหรอเทลเหรอโง่อีกวันทีมโง่อีกแล้วทีมโง่อีกแล้วทีมโง่อีกแล้วเทลอยู่ไหนคร
เก็บเทยัอะไรฮะ
บ โดนกูแน่เทล
ถอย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 
เป็นดิกของเดอะเป็ดกลับเข้าสู่ป่าแล้วเป็ดป่า ไม้เดียวกัน
อืม ผมมีท่ายากนะเพื่อนๆเล่นเปล่า
เฮ้ยต้องเล่นแล้วแหละต้องเล่นแล้วแหละอุ้ยแข่งสองเขาแข่งสอง เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยมีอะไรบ้างโอ้ยงามจัด
โอ้โห
ช็อตนี้ โอ้โคตรเท่เลยว่ะช็อตนี้เอาจัดว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปทำ
เอายังเอายัง้คู่บนคู่บนผมมาแล้ว
โอ ตาย
คุณอุ้ยเล่นหน่อยคุณอุ้ยเล่นหน่อย carry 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 มาโอ้โหงดงามสุดยอดเล่นแม่งในบ้านเลยแล้วกัน
มับ โอ้ยโหดเกิน
โอ้ยป้อมหลบนี่ไงล่ะ
ตาย
ไม่ต้องเอา fighter 2ตัวไม่ต้องเอา mage 2ตัวแม่งเลยข้างบน รีวะซีซีแม่งแน่นดีวะ
บริษัทหมอเมย์ไม่ได้เป็นคู่กันชิบหายแล้ว
เรียบร้อยแล้วเอ้ยพอ mage แยกกันชิบหายเลย แยกไม่ได้วะ
ยังไง
อย่าเอาฉันออกจากกัน มาดิวะก็มาดิวะแรดมาดิวะแรดเออนั่นนั่นแน่ ทำเป็น อยากโชว์
ไวโอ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 ไว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อ้าว
โอ้โหคุณ ไปเกาะอื้อหือ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โคตรก็โยนเลย
ไม่ได้โยนเขาเรียกว่าป้อมสำคัญกว่าคนดูฟังผมไว้นะฮีโร่อ่ะมันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเว้ยแต่ป้อมอ่ะมันงอกใหม่ไม่ได้แล้วนะป้อมอ่ะมันงอกใหม่ไม่ได้แล้วนะความสัมพันธ์ก็เช่นกันบางทีมันพังทลายไปแล้วมันกลับมาใหม่ไม่ได้นะเว้ยกลับมาใหม่ไม่ได้นะเว้ย ไง โยงเข้าความรักเฉย
คำพูดดูดิ อ้าวเมด
มาดิวะ
เมดทำร้าย
สวัสดีครับ
เล่นด้วย
สวัสดีครับโอ้ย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  อ้าวโง่ว่ะแล้วไม่อ่ะเปรี้ยวเหรอมันเปรี้ยวว่ะคุณอุ้ยรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรเทลไอเทลโดนกูแน่โดนกูแน่เทลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเทลนะเทลนะ
นี่วะ เออ 10 ตัว
เทลนะ
ไก่ป้องเฟนนิคเป็นกระรอก
อ้าว
อ้าวโอ้โหนั่ง
เฟ้ย
ulti ใส่เทลอยู่ไหนวะเทลอยู่ไหวะ
อ้าว โอ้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 
ไอเทลมึงเหรอเทลเหรอออกพอแล้วเอ้ยต้องสู้อ่ะต้องสู้อ่ะ
ขอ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 
ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตายหมด
โอ้โหไม่ ตายเลย
ไอเทล
พอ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 
มึงโดนกูแน่เทล
ถอยถอยถอย
14
เอาให้ถึง10อะโหลนึงเลยไหม
โหลหนึ่งไปโหลหนึ่งไป เทลเหรอเทลเหรอเทลเหรอไอ้สัสเทลเหรอไอ้สัส
ถอยถอยถอยเริ่มแหลมเริ่มแหลมแล้วเริ่มแหลมแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
slow slow แล้วแข่งเลย slow แล้ว ulti ก็ได้มาบเรียบร้อยเทล
เรียบร้อย พูด ไว้
เทลเทลเหรอเทลเหรอเท่าไหร่แล้ววะ26
เออ
26ยังไม่ครบโหลยังไม่ครบโหลโง่จากนี้กูอะไรไม่ต้องมากลับคำเอ้ยกูนี่แหละโง่ไม่ต้อง
กันพลาดกันพลาด
กันพลาดเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกิ้งอีกแล้วกิ้งอีกแล้วกิ้งแล้ว
ขอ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 
อะไร เพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะไม่ได้เก่งหรอกแต่เพื่อนกูเยอะไม่ได้เก่งหรอกแต่เพื่อนกูเยอะ
ถอยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทลดิเอ้ยเทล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 เหรอเทลเหรอ
พอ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 
พอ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 เทลยังไม่ครบโหลอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีปล่อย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 น้องเทลอยู่ไหนนะเอ้ยอยู่นู่นเอ
ถอยถอย ถอย เดี๋ยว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 มี flicker มี flicker ผม
งเทลผมมาผมตามคุณด้วยคุณด้วยเทลเทลเทลดิเทลดิ
มี flicker ได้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 รวบรวบหมดรวบหมด
เออถึงแล้วถึงแล้วใจหน่อยใจหน่อยใจหน่อยเทลใจหน่อยเทลเทลเหรอเทลเหรอ
ถอยถอยถอย
โง่อีกวันทีมโง่อีกแล้วทีมโง่อีกแล้วทีมโง่อีกแล้วเทลอยู่ไหนคร
เทยัอะไรอ่ะ
บ มายิงหน่อยมายิงหน่อยคุณมีฟิกเมื่อไหร่อ่ะเอาเมื่อนั้นแหละ
โอ้ยตั้ง50 วิ
โอ้50 วิเลยเหรอโอ้งั้นใครก็ได้ใครก็ได้จัดให้หน่อยครับสานฝันผมหน่อย
เออ อ่ะฟอร์เรนไปแล้ว
ฟอร์เรนกูไปแล้ววะ เทลฟรีเทลฟรีเทลฟรีเทล
ล้างล้างให้ เทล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 
เทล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 เหรอเทลเหรอ ผมเอาแต่เทลด้วย
พอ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 
ไปเสร็จแล้วผมออกด้วย
ออกมา ออกมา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 บังให้
มึงโดนกูแน่เทล
ถอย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 
ผมอยากได้บ้านว่ะ
ตีป้อมไหม
ขอบ้านแป๊บ
ป้อม
มีบ้านอยู่โอเค
ตีป้อม อ่ะโอเคสวย
ไอ้เทลจะเกิดแล้วเทลจะเกิดแล้วเทลจะเกิดแล้ว เทลจะเกิดแล้วเทลเกิดแล้วเทลเทลมึงเทลเหรอเว้ยโอ้เทลมันไม่ตายเทลเหรอเว้ยโอ้เทลมันไม่ตายกูตายโอ้ยเลสพอเทลตัวนึงครบโหลละทุกคนเดี๋ยวเรา
อุ้ย
all in ใส่เทลเลยวะ5 คน all in ใส่เทล
อืม ฟอร์เรน
เทลเอาหัวร้อนมาด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ยอ้าวจบแล้ววะคลิปจบแล้ววะ
โอ้ อ้าว โอ้ย
ไม่ถึงโหลเลย
อืม
เทลเละเหมือนแมนยูเลยค่ะเอ้ย
คุณต้องมีอะไรกับผมแล้วแหละ
เออคุณอุ้ยเขาเด็กแมนยูนะ เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา คุยกับคุณอุ้ยไปก่อนนะครับ
มีอะไรจะคุยกับเราเปล่าอย่าว่าแมนยูฉัน <laughs> ซื้อตัวระดับ200 ล้านเล่นเป็นอบตเลยมันเกิดอะไรขึ้นหรอครับทำไมต้องฆ่าเทลมันปากแซบนะมัน
ไม้เรียวในมือนี่สั่นเลย ลุงเฉย ป้าเอ๋ย มันพิมพ์ว่าอะไรเหรอคะมันพิมพ์ว่าโง่คุณเป็ดมีผัวยังครับคุณอุ้ยมีแล้วครับเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ยครับ <laughs> เขาก็มานั่งฟังผมพูดแล้วนะ ผมดู stream อยู่ผมก็รู้ดีแหมทำไม่เนียน
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอดู stream อยู่เหรอผมนึกว่าคุณดูแต่แชท